เลยว่าขับเลือก
พี่ซีนเอาออกหน่อย
เอาแว่นออกด้วยเหรอคะ
เอาออกหน่อย
เวลาพูดจะได้มีการ
ใช้เทคนิคสีไม้ค่ะ ที่ว่ารูปนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวิวของพวกต้นไม้ในร้านค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
แล้วก
อ่าเดี๋ยวกูหมดด้วยตาม
็ มันมีพวก background ด้านหลัง มันสวยดี
อืม
อืม background
แล้วรู้สึกว่างานที่ทำออกมามันแตกต่างจากเพื่อนยังไงเนี่ยลองแบบพูดในมุมมองของเราหน่อยว่า
อ่าส่วนมากที่หนูเห็นนะมันเป็นแบบว่าของคนอื่นมันจะเป็นพวกเอ่อ seascape แบบว่าพวก
ที่เก็บ
อืม
พวกทะเลของหนูมันจะเป็นพวกเอ่อต้นไม้อะค่ะ
แลนด์สเคป เราคิดว่างานออกมาเราแบบพอใจกับมันแค่ไหนแล้วอยากจะปรับตรงไหนเพิ่มเติมปะ
อ่า หนูอยากจะเก็บรายละเอียดด้านหลังทั้งหมดเพิ่ม
อืม อืม
อืม
ถ้าสมมติทำได้แต่แบบว่าเวลามันไม่พอ
สวยแล้ว
ก็ถือว่าโอเคว่าได้ ตาสุดท้าย
ตั้งตั้งราคาตั้งราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
อืม ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอเค อ่าเลือกใครครับเลือกใครต่อ
เหลือพี่ปิ๊น
ต้องเลือกแล้วล่ะ
คนสุดท้ายแล้ว